นะครับแล้วเราจะมาถอยจอดเข้าตรงนี้นะโดยที่นะครับด้านหน้ามีรถอยู่1คันนะครับด้านหลังมีกรวยอยู่นะเราจะใช้กระจกมองขวานะครับดูป้ายทะเบียนคันที่จอดอยู่ด้านหลังแต่เผอิญด้านหลังไม่มีรถจอดเราจะมองอะไรดีเราจะกะยังไงดีนะครับเรามาใช้วิธีนี้กันดูครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยจอดนะครับเทียบข้างฝั่งซ้ายนะ โดยที่เราถอยจอดนะครับ มีคันหน้าคันเดียวด้านหลังโล่งเลยนะครับไม่มีรถจอดนะเราจะกะยังไงล่ะทีนี้นะครับเรามีวิธีการกะยังไงล่ะครับมาดูกันครับ นะครับเราจะเดินหน้ามานะครับ เดินเทียบนะครับแล้วเราจะมาถอยจอดเข้าตรงนี้นะโดยที่นะครับด้านหน้ามีรถอยู่1คันนะครับด้านหลังมีกรวยอยู่นะเราจะกะยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เทคนิคเดิมนะครับคือเดินหน้ามาปุ๊บแล้วหันขวานะครับเราจะดูยังไงครับว่า เราจะมองไม่เห็นป้ายทะเบียนนะครับเราจะใช้กระจกมองขวานะครับดูป้ายทะเบียนคันที่จอดอยู่ด้านหลังแต่เผอิญด้านหลังไม่มีรถจอดเราจะมองอะไรดีเราจะกะยังไงดีนะครับเรามาใช้วิธีนี้กันดูครับนะครับ เริ่มจากเดินหน้ามาครับ เดินหน้ามานะครับปึ๊บเดินหน้ามาครับเดินหน้ามาตรงๆเลยนะเดินหน้ามาตรงๆครับนะครับแล้วเรานะครับก็ให้นะครับกระจกมองข้างของเรานะครับตรงกับกระจกมองข้างของเขานะครับนะครับดูดีๆนะให้กระจกมองข้างตรงกันปึ๊บตรงกันเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับนะครับใส่เกียร์ถอยหลังปึ๊บปึ๊บนะครับทีนี้นะครับเรามองกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาไปเลยนะครับเราหมุนพวงมาลัยซ้ายให้หมดเลยครับหมุนพวงมาลัยซ้ายหมดนะครับแล้วถอยโค้งมานะนี่ครับเราจะถอยโค้งมานะเนี่ยครับเราจะถอยโค้งมาปึ๊บมาเราดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับนะครับนี่ดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับว่าให้นะครับ ที่เปิดประตูนะตรงกับเส้นสีขาวนะครับนะครับโค้งมาครับโค้งมาปุ๊บนะครับ นะครับนี่ครับกระจกมองข้างของเรานะครับ นี่ครับตรงกับเส้นสีขาวแล้วนะครับปุ๊บเราคือล้อตรงครับ คือล้อตรงครับนะครับถอยมาตรงๆครับแล้วยังไงต่อครับพี่ตั้มครับถอยมาตรงๆนะครับแล้วให้กระจกมองข้างนะครับฝั่งซ้ายนะครับบังไฟท้ายของเขานะเดี๋ยวเราค่อยหมุนพวงมาลัยทางขวานะครับดูนะครับบังหรือยังเอ่ยบังหรือยังเอ่ยบังแล้วนะครับเมื่อบังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับปล่อยรถไหลมานะครับหมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับปล่อยรถไหลมาครับหมุนพวงมาลัยไปทางขวาครับปึ๊บนะครับหมุนไปทางขวาหมุนให้หมดเลยนะครับหมุนค้างไว้ครับเมื่อหมุนแล้วหมุนค้างไว้ครับปึ๊บนะครับค้างไว้ครับดูกระจกดูกล้องมองหลังนะครับเห็นไหมครับว่าเราเข้าไปใกล้ กรวยแล้วนะ ทีนี้นะครับ เรายังหมุนพวงมาลัยค้างไว้อยู่นะ พวงมาลัยผมยังหมุนค้างไว้อยู่นะครับเสร็จแล้วนะครับเราดูนะครับว่า เส้นสีเขียวของเราสีฟ้าของเราเนี่ยครับขนานกับเส้นสีขาวหรือยังนะแล้วก็ถอยไปครับถอยไปเลยครับถอยไปเลยถอยไปเลยครับพี่ตั้มมันใกล้กรวยครับน่ากลัวจังเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ตราบใดที่เส้นสีแดงของเรายังไม่ถึงกรวยสบายใจได้นะครับเราถอยไปเลยครับแล้วเราก็ดูว่าเราขนานหรือยังขนานหรือยัง ขนานแล้วครับพี่ตั้มถ้าขนานแล้วคือล้อตรงครับถ้าขนานแล้วคือล้อตรงครับปึ๊บครับคือล้อตรงนะครับทีนี้เมื่อคือล้อตรงเสร็จแล้วเราก็ใส่เกียร์ P ปึ๊บนะครับ พอใส่เกียร์ P เรียบร้อยปุ๊บเพื่อนๆก็ลงไปทำธุระได้เลยนะประมาณนี้ครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกกันครับว่าเมื่อเราจอดเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงนะนะครับตอนนี้นะครับ สันกระโปรงของเรานะครับอยู่ใต้ กันชนด้านล่างของคันข้างหน้าถือว่าโอเคแล้วนะตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับมีช่องว่างระหว่างตัวรถเรา กับกรวยประมาณนี้นะที่เราเห็นนะครับนะครับทีนี้นะครับรถเราก็ขนานกับซอง พอดีพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับนะครับนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ที่เรามองจากในรถนะครับสันกระโปรงนะครับสันกระโปรง มอง ตรงกับกันชนล่างนะครับของคันข้างหน้านะครับนี่ก็คือระยะห่างประมาณนี้เลยนะ นะครับระยะห่างประมาณนี้เลยนะครับ เรามองจากข้างในรถนะ มองออกมาปุ๊บนะครับให้สันกระโปรงครับตรงกับกันชนด้านล่างประมาณนี้ก็จะมีช่องว่างประมาณนี้ให้เราเลี้ยวออกไปได้นะก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะในการจอดรถนะครับที่มีรถด้านหน้าและด้านหลังนะครับไม่มีรถข้างหลังนะอาจจะมีวัตถุวางอยู่มีกลวยวางอยู่ก็ไว้เป็นแนวทางนะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถนะครับเมื่อเราเลี้ยวออกโดยที่เราถอยหลังไม่ได้แล้วเราจะออกได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากลับเข้ามาในรถนะครับเรากลับเข้ามาในรถเรียบร้อยปุ๊บเราจะออกจากซองนะโดยที่นะครับถ้าเรานะครับใส่เกียร์ถอยหลังนะครับนี่ครับ เราก็จะด้านหลังเราก็จะติดกรวยนะ แต่ถามว่าเราถอยได้อีกไหมถอยได้ครับ ให้เส้นสีแดงเข้าไปติดกรวยก็ได้ครับเพื่อความชัวร์เรามือใหม่นะครับเราสามารถถอยได้นะครับแต่ถ้าบอกว่าพี่ตั้มไม่อยากถอย เราสามารถถอยออกจากซองนะครับโดยที่ ชายกระโปรงนะครับโดยที่สันกระโปรงนะครับอยู่ตรงกันชนด้านล่างนะครับโดยที่เราไม่ถอยหลังเราจะออกได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่ามีรถมาไหมนะครับไม่มีใช่ไหมไม่มีนะครับเรานะครับใส่เกียร์เดินหน้านะครับใส่เกียร์เดินหน้าเสร็จแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะปึ๊บมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่ามีรถมาไหมไม่มีนะครับหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดนะครับ ปล่อยรถไหลธรรมดาครับปล่อยรถไหลเรื่อยๆนะครับนะครับดูนะครับว่า พ้นไหมพ้นไหมเอ่ยพ้นไหมเอ่ยนะครับสัญญาณเซ็นเซอร์ด้านหน้าผมไม่ร้องแสดงว่าห่างเยอะเลยนะครับเมื่อเราพ้นออกมาปุ๊บนะครับเสา A นะครับเลยไฟท้ายเข้ามาปุ๊บเราคืนล้อตรงครับ คืนล้อตรงเมื่อคืนล้อตรงเสร็จแล้วนะครับเราหมุนซ้ายครับหมุนซ้ายออกมาปุ๊บนะครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถออกมาได้อย่างสบายชิวๆเลยนะนะครับคืนล้อตรงครับเมื่อรถตั้งตรงคืนล้อตรงครับปุ๊บ ครับผมเป็นไงครับสบายๆเลยนะครับนี่ก็คือวิธีการออกจากซองนะเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับถ้าใช้สูตรผมนะกระจกมอง สันกระจกนะครับ สันกระจกนะให้ สันกระจกของเรานะครับสันกระโปรงของเรานะครับ อยู่ตรงกันชนล่างนะครับของรถคันข้างหน้านะครับเราสามารถเลี้ยวขวานะครับออกมาได้เลยนะพี่ตั้มครับสูตรนี้เราสามารถใช้ได้ตอนที่เรา อยู่รถติดๆเนี่ยเราจะเปลี่ยนเลน สูตรนี้ใช้ได้ไหมได้แน่นอนครับนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับขับรถไปเจอรถติดนะครับด้านหน้ารถติดปุ๊บเราให้สันกระโปรงเรานะครับอยู่ใต้กันชนหน้าของคันข้างหน้านะครับแล้วเราต้องการเปลี่ยนเลนออกไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับเพื่อเปลี่ยนเลนไปนะครับเราสามารถหมุนพวงมาลัยไปได้เลยนะครับหมุนพวงมาลัยให้สุดนะครับแล้วก็ปล่อยเบรกนะครับแล้วเราก็เลี้ยวขวาออกไปเลี้ยวซ้ายออกไปได้เลยนะ ก็เป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้สั้นๆนะครับให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบนะลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับเมื่อเรานะครับขับรถมาปุ๊บนะครับขับมาตรงๆนะครับเราเห็นแล้วว่าด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับมีช่องว่างนะครับเราจะถอยจอดนะ เมื่อเราวิ่งเข้าไปเทียบปุ๊บนะครับเราวิ่งเข้าไปเทียบปุ๊บนะครับเราให้กระจกมองข้างของเรานะครับฝั่งซ้ายนะครับตรงกับกระจกมองข้างของเขาของคันข้างๆที่จอดอยู่นะครับเมื่อจอดเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่เกียร์ถอยหลังครับปุ๊บหมุนซ้ายให้หมดเลยครับนะครับเมื่อหมุนซ้ายหมดแล้วนะครับนะครับแล้วก็ตีโค้งมาครับนะครับค้างพวงมาลัยไว้นะครับพวงมาลัยเราค้างไว้เลยนะครับเราก็ดูนะครับกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับธรรมดาเนี่ยปกติเนี่ยเราก็จะดูว่าเราจะเห็นป้ายทะเบียนคันที่จอดอยู่ด้านหลังไหมแต่ทีนี้เราไม่เห็นนะครับมันไม่มีป้ายทะเบียนให้ดูนะครับเราก็ดูว่านะครับที่จับประตูนะครับฝั่งคนขับนี่แหละครับนะครับข้างเราเนี่ยอยู่ข้างๆเราฝั่งขวามือนี่ครับนี่คือประตูนะครับฝั่งประตูนะครับมือจับฝั่งประตูเนี่ยนะครับเราก็ดูว่า มันตรงกับเส้นสีขาวที่เขาตีไว้หรือยังนะครับเราก็ดูนะครับถ้ามันตรงแล้วปุ๊บเราก็คือล้อตรงนะครับแล้วก็ถอยมาตรงๆครับถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับให้ตรงกับไฟ ท้ายของเขานะครับเมื่อตรงกับไฟท้ายของเขาแล้วก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับหมุนพวงมาลัยขวาปุ๊บแล้วก็ปล่อยรถไหลมาครับปล่อยรถไหลมาปุ๊บนะครับ หมุนนะครับตอนช่วงหมุนคืนไปทางขวาเราหมุนช้าๆเนิบๆนะครับหมุนมาเรื่อยๆครับหมุนมาเรื่อยๆครับปุ๊บมาถ้าเรามีกล้องมองหลังนะครับก็ดูกล้องมองหลังนะว่าเส้นนะครับด้านหลังของเรานะครับขนานกับเส้นที่เขาตีไว้หรือยังนะครับตัวถังเรามองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับว่าตัวถังเราขนานกับกำแพงขนานกับขอบฟุตบาทหรือยังนะครับหรือว่ามองกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับว่าตัวถังเราขนานกับเส้นที่เขาตีไว้หรือเปล่า ถ้าขนานเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็หยุดครับแล้วก็คืนล้อตรงนะครับถ้าคืนล้อตรงนะครับเราก็ดูว่าระยะห่างจากรถเรากับคันข้างหน้านี่นะครับมันมีระยะห่างมากเกินไปไหมนะครับถ้ามีระยะห่างมากเกินไปเราก็เดินหน้าไปครับพี่ตั้มครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราห่างหรือไม่ห่างครับเรากะยังไงครับอย่างนี้นะครับเราก็ดูที่สันกระโปรงนะครับสันกระโปรงด้านหน้าของเรานะครับให้อยู่ตรงกันชนล่างด้านล่างของคันข้างหน้านะครับกำลังโอเคพื้นที่กำลังโอเคเลยนะครับถ้าเราดูว่าด้านหน้าของเรานะครับ สันกระโปรงด้านหน้าของเรานะครับ อยู่ตรงกันชนล่างของคันด้านหน้าก็ถือว่าโอเคแต่ถ้ามันอยู่ห่างเราก็เดินหน้าไปหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆจอดเรียบร้อยปุ๊บเราก็ไปทำธุระนะครับเมื่อทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมารถเราจะออกจากซอง วิธีการออกจากซองนะครับ เราก็ดูนะครับที่เราจอดเมื่อกี้นะครับว่าสันกระโปรงของเรานะครับอยู่ตรงกันชนด้านล่าง ของคันข้างหน้านะครับทีนี้นะครับพี่ตั้มครับเราจะหมุนพวงมาลัยออกเลยได้ไหมเราไม่อยากถอยหลังนะครับ ได้ครับนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ นั่งเข้ามานั่งรถหลังพวงมาลัยเรามองไปปุ๊บสันกระโปรงเราอยู่ตรงกันชนล่างด้านหน้า กันชนด้านล่างนะครับของคันข้างหน้านะครับเมื่อเรานะครับ กันชนไอ้ตรงสันกระโปรงเรานะครับ ในระดับสายตาที่เรามองไปตรงนี้นะเรามองไปด้านหน้าเนี่ยนะครับขอบสันกระโปรงของเรานะครับอยู่ตรงกันชนล่างด้านหน้าของคันข้างหน้านะอยู่กันชนด้านล่างของคันข้างหน้านะครับเราก็หักพวงมาลัยขวานะครับ แล้วปล่อยเท้าปล่อยจากเบรก แล้วเท้าปล่อยออกจากเบรกนะครับแล้วก็หมุนให้รถออกไปครับรถออกไปปุ๊บเมื่อรถออกไปพ้นนะครับดู เสา A นะครับเสา A นะครับพ้นไฟท้ายฝั่งขวาของเขานะครับเราก็คืนล้อตรงปุ๊บเดินหน้าไปนิดนึงแล้วก็หมุนซ้ายแล้วก็ออกไปได้เลยนะ แบบนี้นะครับนี่คือวิธีการออกจากซองนะครับเป็นวิธีนะครับที่สามารถนำไปใช้ได้สำหรับถ้าเกิดเราถอยหลังไม่ได้อีกแล้วนะเรามีวิธีการออกยังไงเรากะยังไงก็ใช้สันกระโปรงหน้านะครับให้ตรงกับกันชนด้านล่างของคันข้างหน้านะครับเราสามารถเลี้ยวขวาออกไปได้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับในการถอยเข้าซองนะครับถอยเข้าซองเลียบฝั่งซ้ายนะ จอดคู่ขนานเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับงงสงสัยขั้นตอนอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยจอดเทียบฝั่งซ้ายนะโดยที่ด้านหลังไม่มีรถโล่งเลยนะครับทีนี้นะครับปกติเนี่ยครับเราก็จะมองนะครับด้านหลังว่าเห็นป้ายทะเบียนไหมแต่ทีนี้เราไม่มีป้ายทะเบียนให้มองนะครับเราจะมองเราจะกะยังไงนะครับก็เอาวิธีมาบอกให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าเราจะกะยังไงนะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไปจอดตามห้างต้องจอดชิดฝั่งซ้ายนะครับจอดเทียบฝั่งซ้ายนะครับโดยที่มีรถด้านหน้าฝั่งเดียวแล้วก็ด้านหลังเป็นที่โล่งๆนะเราจะใช้วิธีการยังไงนะครับก็ตามในคลิปที่แจ้งไว้เลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับงงสงสัยอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ